สวัสดีค่ะกับช่องพิชชาเยวา อีกแล้วนะคะ
แล้วนะคะ
วันนี้นะคะน้องพิชชา น้องยี่หวาจะมาสอนเพื่อนๆ สอนความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ
เรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับผักและผลไม้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่พิชาอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
ป หนึ่ง
น้องยี่หวาล่ะคะ
อนุบาลสอง
อนุบาลสองนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผลไม้และผักกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าพี่วิชากับน้องยี่หวาจะทำกันได้หรือเปล่า
ยี่หวาพร้อมยังคะพร้อมแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ ผลไม้ชิ้นที่หนึ่ง
Let it go.
หยิบขึ้นมาเลย ดูซิน้องจะได้ไหม
What is this? Watermelon.
ว้า
Very good.
ว
นี่ไส้สีแดง
ไหนคะ โอ้โห น่ากินจังเลย
เหมือนจริงมากเลยนะคะ
อ้าว ไหนดูซิผลไม้ชิ้นต่อไป
ชิ้น
อะไรนะ
What is this? Corn. Very good.
ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูซิ โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย อ้าว ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลย ดูซิอันไหนดีนะ ไหนดีนะ ลองเลือกดูซิ อ๋อ
What is this? Banana. Very good.
แบ่งครึ่งเลยดีกว่า แบ่งกันกินเลย ว้าว อ้าว ต่อไปเลย ต่อไปเลย ผลไม้เรายังมีอีกหลายชนิดนะ ดูซิ ดูซิ ดูซิมันมีอันไหนอีกนะ
What is this?
คิดซิ คิดซิ
ยี่หวาตอบไม่ได้
คำนี้ไม่ได้เหรอ อ่ะ งั้นดูนะคะ ดูพี่วิชานะคะ ดูปากพี่วิชานะคะ
Papaya.
ฮะ
No, no, no. Pumpkin.
อ๋อ คุณครูเล่นมุกนี่เอง อู้ตายแล้ว
No, no, no.
อ๋อ no no no
This is a pumpkin.
pumpkin
มัน
ไหนพูดตามสิคะ
เลย Pumpkin. อ่ะ
ยี่หว่าบอกว่าไงนะ จำครูขินไว้ใช่ไหม
แล้วบอกไปเลยค่ะ
pumpkin
Pumpkin.
โอเค ดูซิ ดูตัวต่อไปซิ
ว้าใช่
ผลไม้ต่อไปมีอะไรบ้าง
ดูสิแต่ของจริงนะคะจะไม่มีเม็ด
ดูนี้ ดูซิในนี้มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้ให้น้องทายนะ ดูซิ ดูซิ ไหน ยี่หว่าได้ไหม
What is this?
No
No, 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 no.
อ๋อ no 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 อ้าว พี่วิชาล่ะ
Pumpkin.
ฮะ อีกแล้วเหรอคะ
Corn.
ฮะ โอ้แกล้งน้อง แกล้งน้อง เดี๋ยวน้องจะตอบไม่ถูกนะ
Tick tock, tick tock. Avocado.
ฮะ เอ๊ะ ตกลงเด็กปหนึ่งนี่จะรู้จริงหรือเปล่านะ
หรือว่ายังไม่ได้เรียน Onion.
อ้าว ถูกต้องนะยี่หวาพูดสิ
Onion.
อ่า
ถูกต้อ
onion
ง What is this? Carrot.
อ้าว
Wow, very good.
อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมลองดูสิ
Tick tock. What is this? Tick tock, tick tock. องุ่นเคียวห้า No, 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 no. Is this a
It's a grape.
Grape? ว้าว พูดไปพูดมาก็อยากกินเหมือนกันเลยนะเนี่ยองุ่นเกียวโฮ ใช่ แล้วใส่ไว้ในตู้เย็น
เอ๊ะ เหรอ เราใส่ไปในตู้เย็นใช่ไหม ได้เลยองุ่นเคียวโฮ
เราซื้อมาแล้ว ไปดูกันเลย
พอเรามาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษองุ่นหน่อยเดียวเลย นึกขึ้นมาได้เลยว่าเราแช่องุ่นเคียวโฮไว้นี่นา
องุ่นเกียวโฮไว้นะ
เดี๋ยวเรามาทำอะไรนะ รีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ เดี๋ยวขอเวลาเด็กๆไปล้างมือกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาล้างมือ
เด็กๆมาล้างมือกันก่อนเลย
ใช่ค่ะ
เอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเกี่ยวกับการกินใช่ไหมคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
ขอองุ่นเกียวโฮหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ว้าว มาแล้วอุ้ยโอ้องุ่นเกียวโฮใช่
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ
โอ้นี่ค่ะองุ่นเกียวโฮ
โอ้โห
น่ากินมากเลย
ไหน โอ้โห ลูกใหญ่ด้วย
ใหญ่มาก
นะ แต่ว่าเขาบอกว่าก่อนที่จะกินเนี่ยต้องไปแช่ตู้เย็นมาก่อนนะ
เรา
อย่างน้อย สิบห้านาทีนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว
บอกเลยนะคะ
อ่า
ต้องล้างมือก่อนกินด้วย
ใช่ หลังจากที่เราเอาองุ่นเคียวโฮออกมาจากตู้เย็นแล้วนะ ตัดถุงออกแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นแล้วลูกองุ่นมันจะติดกันนะ เดี๋ยวมันจะแตกแล้วก็ไม่ได้กินนะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้องุ่นเคียวโฮมาให้กับเด็กๆแล้วนะคะ คนละสองลูกนะ ดูซิเขาบอกว่าวิธีการทำต้องทำยังไงนะ
ใช้ไม้จิ้มฟันมาจิ้ม
ไม้มาจิ้มลงใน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 ถุงที่มันห่ออยู่นั่นใช่ไหมคะมันจะเป็นถุง
โอ๊ย กินเลยไม่ได้นะกินเลยไม่ได้
ยาง แต่ว่ากินอันนั้นไม่ได้นะ ถุงอันนั้นถ้ามันแตกออกไปแล้วต้องเอาไว้ต่างหากนะคะ ทานไม่ได้เลย เราจะทานได้เฉพาะเยลลี่ ไหน ใครจะเป็นคนจิ้มก่อนกันนะ อาสาสมัครคนแรกเลยเหรอ เอาเลย
เจาะยังไงเนี่ย
เป็นยังไงดูสิ
โหเหนียวมากเลยแข็งมาก
มันดิ้นไปดิ้นมาใช่ไหม เอาเลยค่ะ ดูวิธีนะคะ ดูสิ ได้หรือยังคะ
เสียงดังโป๊ะก่อนที่ผมจะกินได้
<laughs> อื้อหือองุ่นเคียวโฮนี่มันกินยากกินเย็นจริงๆเนี่ยเยลลี่อันนี้เนี่ย จะได้กินวันนี้ไหมคะเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะ น่าเราจะไม่ได้ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. นี่นะคะจิ้มออกมาอันนี้นะคะทานไม่ได้ แต่ว่ายี่หวาพี่เจาะไปแล้วนะ ถึงตายี่หวาแล้ว ถึงตาน้องยี่หวาแล้วยี่หวาขอเจาะก่อน ต้องใช้แรงมากๆแน่เลย
ไหนคะน้องยี่หวาดูสิ
ขอลูกนี้ค่ะ
โอเคขอลูกนี้ใช่ไหม
ขอลูกที่อยู่ด้านนี้นะ
ได้เลย
ยี่หวาพี่ลุ้น
จับดีๆนะจับดีๆนะ จับดีๆนะ
ขอจับมือดีกว่า
ด้านแหลมๆนะคะดูด้านแหลมๆอ่าด้านแหลมเอาเลยนะ
อยู่ไหนด้านแหลม ต้องใช้ด้าน
หนึ่งสองสาม
ลง
เอาเลยเอาเลยจิ้มลงไปเลย
จิ้มลง
อึ๊บ
โอ้โหหวาไม่เละเทะเลย
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งตกใจบ้างกี้เนี่ย
ตกใจว่า นี่มันคือองุ่นเฮ้ยองุ่นปังตรงเฮ้ยองุ่นเกียวโฮถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไหนขอดูซิ โอ้ยมันอยู่ในซ่อมมันนี้ลูกใหญ่เลยไหนของยี่หวาดูหน่อยสิคะ โอ้โห
เอ้ ยเห็นแล้วก็อยากกินเลยนะคะ
มันใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวมันจะติดคอนะ
ต้องหั่นก่อนนะ ค่ะ
ทำอะไรดีคะ
หั่นหั่น
ได้เลยเดี๋ยวเรามาหั่นก่อนแล้วกันนะคะ
ดึงดึงดึง
นี่นะคะเพราะเดี๋ยวเผื่อมันอาจจะหลุดลงไปในคอได้นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเราหั่นดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะน้องยี่หวา โอ้ได้เหมือนกัน โอ้เสียงหั่นดังวึดวึดวึดเลยเหรอคะ อืม
ดูกันเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
รอมานานแล้วลองชิมเลยหอมไหม
กินก็ อืมดีนะ
หอมน้องล่ะ
หอม รสโคค่ะ
ไหนลองชิมเลยแล้วก็บอกมาเลย
แล้วอยากคำใหญ่นะ
เราหั่นแล้วไม่เป็นไร เป็นยังไงพี่พิชาเป็นยังไง ยี่หวาลองดูสิอืมแล้วลองดูสิ เหมือนอะไรนะมันเป็นยังไง บอกให้เพื่อนๆรู้ด้วย
รสโคค่ะรสโคเราก็
อ๋อเหรอ
หวานมาก
หวานมากเลยเหรอ
ใช่หวานมากๆหวานมากหวานมากมาก
อันนี้ล่ะคะคนนี้เป็นยังไงคะ
อืม
นิ้วโป้งอย่างเดียวพูดไม่ออกอร่อยจนพูดไม่ออก
เรื่อง
โอ้เยี่ยม
สุดยอด
ไหนลองกินอีกสิ
อะไร
ไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหมคะมีแต่หวานเหรอ
มันไม่เปรี้ยวค่ะมันแบบหวานหวานไม่มันไม่เค็มเลย
อืม
มันโคค่ะทุกคน
ชิมอีก
อืมอืม
อื ม
อร่อยมาก ล้างมือก่อนกินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ้าว อย่างนี้ก็
เพราะว่ามือเรามีเชื้อโรคนะคะ
ใช่ เพราะช่วงนี้เป็นโควิดนะ ทุกคนต้องระวังตัวกันนะคะ ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสนะ
อร่อยมาก
ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ
มา
เดี๋ยวขอเวลาให้เด็กๆไปทานองุ่นเคียวโฮกันก่อนนะ
ลูกเดียว ลูกเดียวยังไม่รับรสรสชาตินะคะ
รสชา
เราลองอีกลูกไปใครจะเป็นอาสาสมัคร
ตั้งกี้พี่พิชาคราวนี้ก็ต้องเป็นน้องยี่หวา
เฮ้ย
เอาเลยนะ เตรียมตัวให้ดี นับ
คราวนี้น่าจะ
พี่พิชานับ
หนึ่งสองสาม
หลอกหลอกพี่จันหลอก
เร็วไม่รอลุ้นอยู่แล้วเนี่ย
เอานับใหม่
ขึ้นความ
นับใหม่เลยค่ะ พี่พิชานับให้น้อง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เป็นยังไงเร็ว
อยู่เร็วๆอยากดูแล้ว
เร็ว เร็ว ลูกเดียวมันยังไม่รู้รสชาติเลย
รอจะจิ้มอยู่แล้วเนี่ย
อืม พี่พิชารอแล้ว เอายี่หวาเอาเลย
อยากกินใจอยากกินนะคะ
โอ้ ย
จิ้มเลยค่ะ
เร็วๆสิ
อยากกินมากจิ้มเลย
เร็วๆอย่า
ยี่
เร็วยี่หวาหนึ่งสองสาม กดแรงแรงจิ้มให้สุด ให้สุดมือสิยี่หวา
เป็นยังไงเป็นยังไง
สุดถ้วยเลย
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เห็นหกเลย ถึงตาพี่
คราวนี้ถึงตาพี่พิชามั่งแล้วนะ
แล้วแหละ
ตั้งกี้จิ้มไปลูกหนึ่งแล้วใช่ไหม คราวนี้ต้องสบายแน่ๆเลยลูกนี้เราต้องมีเทคนิคแล้ว
ใช่ค่ะโอ๊ย
เอาเลย
เริ่ม สู้พี่ชาสู้สู้
เอาเลย
พี่ชาสู้สู้
คราวนี้มันจะต้องแตกอย่างง่ายๆแน่ๆ
แรงแรง
หนึ่ง สอง
แรงหน่อย
สาม เป็นยังไง เป็นยังไง มันเหนียวใช่ไหม
แรง แต่เฉย
ได้แล้ว แตกเฉยเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เสียงดังอะไร
ดู
น่ะอันนี้
เลย
อันนี้ทานไม่ได้นะ มันเป็นยางนะคะ
นะ มันเป็นยางมัด
เอามาเลยเรามาชิมลูกที่สองกันดีกว่า
มัด
เอาเลย มันก็กลิ้งไปกลิ้งมาใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นเยลลี่นะ
หนูไม่รู้กับหัวกับหาง
เอาเลยค่ะ
มันที่มอง
จิ้มมาเลย พี่วิชาจิ้มมาชิมเลย แล้วบอกเพื่อนๆสิ องุ่นเคียวโฮ เยลลี่อันนี้มันเป็นยังไง
ได้
อ้าวได้มาแล้ว
อุ้ย
ได้มาแล้ว เอาเลยชิมเลย
ลูกนี้แหละ
ชิมเลย
ลูกนี้แหละ
ชิมเลย อืมคราวนี้เป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นยังไงคะ เหมือนเดิม หวาน
ทำได้ละ
กินแล้วนะคะ
อร่อย
กินแล้วนะคะ
หวาน
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
อืมแล้วรสชาตินะคะ ก็เป็นรสโค้ก
เหมือนเดิมรสโค้กอ่า แล้วก็หวาน นิ่มๆ แบบเจลลี่ใช่ไหม
นิ่ม เยลลี่ยังอยู่ในปาก
อืม โอ้ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อุ้ย
ทานให้หมดเลย
ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
อันนี้คือเยลลี่ที่เหนียวมาก แล้วก็ลื่นด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเวลาให้เด็กๆ ไปทานองุ่นเคียวโฮกันก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกด กด กด subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย